เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ฤดูกาลเกี่ยวข้าวนะครับผมเอาละครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปเกี่ยวข้าวนั่นแหละนะฮะวันนี้นะครับเราจะเอา นี่เลยครับเป็น6ล้อนะครับผมเป็นคอกเกษตรนะครับผมนะไปต่อคอกมานะครับสำหรับเจ้า6ล้อคันนี้นะฮะวันนี้ก็มีรถใหม่นะครับก็จะเป็นเจ้าสมบูรณ์พัฒนาคันนี้นี่แหละนะฮะก็จะเป็นรถของน้าป๊อปนะครับแล้วก็ฝากมาเล่นนะครับเอ้ยน้าป๊อปดีไม่ใช่น้าก๊อป น้าป๊อปนะฮะ <laughs> ก็สำหรับใครนะครับที่อยากติดตามผลงานน้าป๊อปนะครับก็จะมีช่อง YouTube แล้วก็เพจนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากทำรถเกี่ยวเนี่ยก็สามารถติดต่อน้าป๊อปได้นะครับน้าป๊อปก็รับทำอยู่นะครับราคาไม่แพงนะครับผมนะเอาละครับเดี๋ยวเราเนี่ยต้องเอา6ล้อไปต่อพ่วงก่อนนะครับเพื่อที่จะเอารถเกี่ยวขึ้นนะฮะโอเคนะครับไปเกมเดี๋ยวเราเริ่มงานกันเลย ไปเกี่ยวข้าว
เดี๋ยวก็เริ่มงาน
เกี่ยวข้าวท้ายหมู่บ้านนะครับผมนะเกี่ยวข้าวท้ายหมู่บ้านนะครับวันนี้
โอ้โห
ช่วงนี้นี่คือแบบว่ารับงานเกี่ยวข้าวอย่างเดียวนะเกมเนาะ
เอารถมา ใช่ครับงานดินนี่ไม่น่าจะมีแล้วเลยทุกคนนะ แล้วก็ไปเอารถเกี่ยวโอ้โห
เอาละเดี๋ยวเราไปเอารถเกี่ยวขึ้นก่อน ของเกมเป็นปอเจริญใช่ไหมของพี่เป็นสมบูรณ์เนาะ
ใช่ครับผม
นี่รถเรานี่สามารถ
พอจะเรียนการช่าง
ทำแบบนี้ได้ด้วยนะรถเราเนี่ยนี่ดูครับทุกคนดูนี่เอางงอะดีครับงง
แล้วผมก็ทำได้นี่
อ๋อ ยัดเค สวยจัดเลยอะ ไป เฮ้ยลืมสตาร์ทเครื่อง ไปกันเลยครับผมไป โอ้โหสวยจัดเลยนะฮะ
ยกหัวขึ้นผมยกหัวขึ้นดูดีกว่ามุมมองดูง่ายดีพี่
ไปเดี๋ยวพี่ลองขับภายในดูนะเฮ้ยพี่ไม่น่ารอดอะเวลาถอยขึ้นนะ <laughs> พี่ไม่น่ารอด
ไม่รอดเหมือนกันนะพี่ผมก็เหมือนกันไม่ต่างกันแหละพี่
ไปถอยขึ้นกันเลยฮะ รอจริงๆเลยอ่ะคันเนี้ยตู้แอร์เนี่ย
<laughs> อิจฉาคนขับคนได้ขับรถสวยนะทุกคนเนาะ
ใครสนใจก็ติดต่อน้าป๊อปได้นะครับผมน้าป๊อปอุตส่าห์ส่งให้เล่นนะเนี่ยต้องโปรโมทให้หน่อยละกันนะ <laughs>
เดี๋ยว ใช่ครับผม เดี๋ยวน้าป๊อปครับเดี๋ยวผมจะไปจัดรถเจ้าช้างไวไฟนะน้าป๊อป
เฮ้ย
<laughs> เรามีเงินก่อนนะ ใจดีก็ส่วนลดให้ผมได้นะเออมีส่วนลดให้ผมด้วยก็ดีนะพี่
ไป
มาทุกคน เดี๋ยวก่อนพี่รอผมก่อน ผมก็รถเกี่ยวข้าวขึ้นได้ <laughs> บอกพี่ไม่ไปไม่รอเลยอะ
อุ้ยรู้สึกว่าหน่วงๆนิดนึงนะครับ เอ้ยโอ้มันสวยจริงๆนะเกมนะเวลาอันเนี้ย
ต้นไม้เยอะเกิน
ไปชิบหายละ โอ้โห
ต้นหญ้าโคตรเยอะผมโคตรเวียนหัวเลย
เฮ้ยยกล้อยกล้อเกมรถพี่ยกล้อว่ะเดี๋ยว แป๊บนึงนะพี่ต้องขยับรถเกี่ยวขึ้นไปอีกอ่ะ พี่ต้องเอารถเกี่ยวเข้าไปด้านหน้าอีกอ่ะเดินหน้าไปอีกอ่ะ คือแบบมันหนัก
อ่าพี่โอเคพอแล้วพอแล้วพี่พอแล้ว
เอาประมาณนี้เนาะ
แล้วผมก็
ประมาณนี้
ออกจะยกไปหน่อยนะแต่หัวผมเป็น ยังไงเป็นหัวแคบก็หนักนะรถผมมันหนักนะ
โอ้โหยกล้อเลยอ่ะเมื่อกี้ก็คือแบบว่ามันหนักหน้าเกินไปนะครับ
<laughs>
แน่
วงตรงนี้เหรอพี่เดี๋ยวผมตีวงก่อน
ทุกคนดู
โอ้หน้าผมยกโอเคได้อยู่ เลี้ยวได้ครับเลี้ยวได้พอไปได้นะทุกคนนะ ถ้าแหลกนิดหน่อยก็ต้องขออภัยนะทุกคนครับเพราะว่าคอมไม่แรงนะทุกคนนะก็รู้อยู่ครับผมก็มีจำกัดเนาะ <laughs> พี่ไม้เขาโอ้พี่ไม้อย่างเงียบสิอย่างเงียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว รถพี่นี่แบบว่ามันหนักหน้าแล้วเลี้ยวไม่ไปอ่ะเมื่อกี้เกือบพุ่งลงตะคองอ่ะ
ไม่ต่างกันเลยพี่ตอนผมลงเนินเมื่อกี้หน้าผมยกเลยอ่ะ <laughs>
โอ้โห โอ้ดู ยกล้อเลยครับโอ้โห
โอ้
โอ้โหโคตรเท่ว่ะ
โอ้กระตุกกระตุก
เย็ดเข้โอ้โหหกล้อยกล้อได้ครับทุกคนเป็นไง
พี่ไม้ยกล้อ
แม่เอายกล้อมาหนึ่งทีครับผมนี่ยกล้อ
โอ้ไม่ต่างกันนะ
โอ้โหสุดจริงครับผมแม่
<laughs> ผมพี่ดูผมพี่ดูผมพี่ไม่ดูผม
ไหนไหนไหนโอ้โหดูน้อยเกมแบบว่ายกล้อโคตรสูงอ่ะ โอ้สุดจริงฮะ เมื่อกี้มันเป็นเนินไงก็เลยแบบว่ายกล้อสูงไปนิดนึงนะฮะ
หน้าผมก็ยกเหมือนกันที่เมื่อกี้โอ้โหเดี๋ยวจะลงเสาไฟเลยอ่ะ
มันหนักเนาะ รู้งี้เราเอา10 ล้อลากมาดีกว่านะ
โอ้พี่รถผมยกเรื่อยๆเลยพี่เดี๋ยวจัง
<laughs> ของพี่มาถึงทางเรียบแล้วรอดแล้วของพี่แต่ว่าก็ประมาทไปได้นะ
โอ้กระตุกกระตุก โอ้พี่รอผมแป๊บนึงพี่ ขอย้าย
เดี๋ยวเกม
รถเกี่ยวหน่อยพี่
เลี้ยวซ้ายมาตรงไอ้ตรงแยกกลางหมู่บ้านตรงนั้นอ่ะเกมเลี้ยวซ้ายมาได้เลย
เดี๋ยวผม
โอ้โหทุกคนดู เลี้ยวแทบจะไม่ไปฮะ
โอเค
โอ้
โยกรถ
ล้อหน้ายกนิดหน่อยฮะ
เดี๋ยวมันจะไปไม่รอดนะทุกคนนะ เกี่ยวข้าว ข้าวนาตมนะทุกคนเป็นข้าวนาตม
เอาเย็ดเคพี่มาผิดซอยนี่หว่าไม่เป็นไรมันเข้าทางนี้ได้อยู่
โอ้ยหมาเห่าเฉยเลยพี่ เลี้ยวขวาใช่ไหมพี่หรือว่าเลี้ยวซ้ายก่อน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา อันนี้พี่มาถึงท้ายหมู่บ้านแล้วกำลังจะถึงที่เกี่ยวข้าวแล้ว
เอาคนข้ามถนนโอ้
โอ้เย็ดเคหกล้อยกล้อได้ครับแม่มันเท่อะไรขนาดนี้
อะไร เลี้ยวขวาตรงไหนอะพี่
ไอ้มันจะมีสามแยกใช่ไหมเกมก็เลี้ยวขวามา
อ๋อโอ้ผมเข้าผิดซอยผมเลี้ยวผิดแยกนี่หว่าพี่
เนี่ย ตอนเนี้ยพี่มาถึงแล้วมันจะมีแปลงข้าวอยู่ประมาณ4 แปลงอ่ะตรงเนี้ย
ผม ผม ผมเผลอเลี้ยวซ้ายมาโอ้โห นี่ไงผมเห็นรอยรถพี่ละเดี๋ยวตามรอยรถพี่ไม้ไป
แต่พี่ต้องหาที่จอดซะแล้วของพี่เนี่ยพี่เจอที่จอดแล้วเดี๋ยวพี่เข้าไปจอดในโรงงานนี้แล้วกัน
ล้อลอยพี่รถผมอะ
เดี๋ยว โอ้ดูหน่อยเก็บซิ่งมาครับผมโอ้ดูครับขับรถแบบว่าโอ้ตีผีที่บ่ายเลยโอ้
เข้าทางไหนโอ้ยหน้าผมยก
เกม
<laughs> หน้าผมยก
เลี้ยวขวาตรงแยก เลี้ยวขวาตรงแยกนั่นน่ะเกม
หน้าผมยก พี่ไม้รถผมยกแน่ พี่ไม้
ยกตอนไหนอ่ะทำไมของพี่ไม่ยกตรงนั้น
พี่ช่วยผมหน่อยพี่ พี่อยู่ตรงไหน
เปิดอุ้มก่อนฮะ นี่สมบูรณ์พัฒนาครับโอ้โห สวยจริงๆเลยอ่ะ
พี่ไม้เออ
ว่าจังใดครับผม
พี่ดูรถผมดิ เฮ้ย สักครู่นะทุกคนนะ
เอาละ
ขอย้ายรถเกี่ยวข้าวก่อน
พี่จะลงนาแล้วนะเกม
พี่ไม้รอผมด้วยพี่อยู่ตรงไหนอะตอนนี้ผมไม่เห็นพี่เลย
เนี่ยเกมเห็นพี่ไหมเนี่ยเกมทำอะไรล่ะดู
อ๋อผมเห็นพี่แล้วผมเห็นพี่ รถผมมันยกหน้าพี่
โอ้โหดู เขาทำอะไรอ่ะ
รถ รถผมมันยกหน้าพี่ดูเนี่ยตอนนี้มันยกอยู่เนี่ย
โอ้ดูครับทุกคนดูโอ้โหน้อยเกมผู้สู้ชีวิตฮะดูครับแม่
แต่ชีวิตมันสู้
โอ้ดู
ผมกลับมากๆเลยนะพี่
แล้วทำไมหัวรถเกมมันเบาจังอ่ะทำไมของพี่มันหนักๆอยู่นะของพี่นะ
เออพี่ไม้ลงนาไหนออส
ของพี่เป็นหัวล็อกกี้อ่ะ
ที่มันมีคันนานี่ใช่ไหมพี่
ใช่เกมเลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดข้างๆพี่เลย
เดี๋ยวผม
แล้วก็เอ้ยเกม เดี๋ยวเกมต้องทำช่องไว้เอาไว้รถออกด้วยนะเดี๋ยวเราต้องเอาหกล้อมาด้วยเอาหกล้อมาใส่ข้าวไง
นี่ ผมออกแล้วเนี่ยรถผมออกได้ละ นี่ไงพี่มันมีทางออกอยู่ตรงนี้อยู่พี่
เรียบร้อยครับผมมาตอนนี้เราก็จะทำการเกี่ยวข้าวแล้วนะฮะ
เดี๋ยวผมจอดรถของผมก่อนผมรอผมก่อนพี่ไม้เริ่มเกี่ยวละ
ไปแล้วโอ้ เดี๋ยวพี่เอาคนละแปลงเลยนะเกมนะ
โอเคครับผม
จัดไปครับผมนี่โอ้โหกระแทนาแม่งอย่างสูงเลยนะครับแม่งชนซะแล้ว
พอเจริญการช่างนะทุกคน รถเรา
เดี๋ยวเราเปิดหน้าก่อนครับเปิดหน้าก่อนนะครับผม
เอ่อ
เดี๋ยวเราไล่เก็บไปตั้งแต่ฝั่งซ้าย
ยกขออนุญาตยกหัวขึ้นนะ ขออนุญาตยกหัวขึ้นนะ
พี่เอาประมาณนี้แหละกำลังพอดีเลยเดี๋ยวเอาสูงไปมันก็มองไม่เห็น
ตรงนี้ใช่ไหมพี่ ตรงขนาดนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่อู้ตามขอบนี้รู้สึกว่ามันจะเก็บยากนิดนึงนะเพราะว่ามันติดกันแทนานะ
อ๋ออ๋อ
ขับภายในบ้างครับผมอ่ะ
รถผมขึ้นมาได้
เฮ้ยภายในนี้มีไอ้เข็มวัดบูทอะไรเนี่ยด้วยครับทุกคนโอ้โหสุดจริงครับแม่ ไปครับผมลุยกันเลยฮะ
เอาพี่ไม้รถผมติดอะไรเนี่ยเอาพี่
อันนี้พี่ก็ไม่รู้สินะ
จริงรถผมติดอะไรไม่รู้เนี่ย
พี่ ตอนนี้พี่เกี่ยวมาจะสุดงานแล้วนี่
อะไรเนี่ย โอ้พี่ไม้เราผมก่อน <laughs>
เกมเกี่ยวแปลง ด้านข้างพี่เลยก็ได้นะ
ครับพี่ตอนนี้ผมกำลังหามันขึ้นไม่ได้ไม่กินมันขึ้นไม่ได้
ใช่มันจะมีทางขึ้นอยู่อ่ะ มันจะมีทางขึ้นอ่ะ
เอ้ยโอเคผมลงเกี่ยวละ
เมื่อกี้เกมขึ้นทางไหนอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
นี่ผมมาละผมเกี่ยวได้ละ เออขยับเข้าไปอีกนิด
ตามขอบรู้สึกว่าเก็บยากนิดนึงว่ะตามขอบเนี่ยคือแบบ
ทดสอบเก็บ ผมเก็บไม่ได้เลยพี่
มันติดกับ ใช่มันติดกับกระเทนานะ
อ่าเดี๋ยวผมเกี่ยวต่อเลย
นี่ครับผลงานน้าป๊อป 3D นะฮะใครสนใจก็ ติดต่อน้าป๊อปได้ครับผมหรือว่าอยากติดตามผลงานน้าป๊อปนะครับก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะอุ้ยตรงกันแทนานี่เกี่ยวไม่ได้ว่ะเกมจริงๆนะเนี่ยดูครับ
ผมเหมือนปากเกี่ยวผมมันจะใหญ่เลยนะพี่ตอนเนี้ยเข้าใกล้ไม่ได้เลยเข้าใกล้แล้วติดอะไรไม่รู้ตลอดเลยพี่
แหม เกี่ยวไม่ได้เหรอตัวเนี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดี๋ยวค่อยเอาเกี่ยวมาเกี่ยวเอาแล้วกันนะ
โอเค ให้เขาใช้เกลียวเกี่ยวข้าวเอาเองเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราเก็บตามขอบ <laughs> เก็บตามขอบให้ตรงนี้แล้วกันนะ
ไงรถผมซิ่งไหมล่ะพี่
โอ้โหดูครับน้อยเกมมาแบบไวเลยนะฮะรู้สึกว่า ไอ้แปลงของเกมมารู้สึกว่ามันจะใหญ่กว่าของพี่นะ
ผมว่าผมไม่รู้ <laughs> ที่แน่ๆคือผมมาซิ่งมากผมเก็บขอบได้ด้วยตอนนี้ แต่ขอบแต่แบบว่าตรงขอบที่มันมีเนินนะพี่มันไม่ได้เลย
โอ้โหใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม โอ้โหพี่ผมเหยียบข้าว ตายละ
โอเคจะเสร็จแล้วนะนี่
ไม่ใช่เสร็จหรอพี่ผมยังไม่ได้เลยพี่ตอนนี้
พี่วิ่งอีกประมาณ2เที่ยวนี้เสร็จเลยเนี่ยของพี่เนี่ย
ตรงนี้เกี่ยวไม่ได้นะทุกคนนะเราต้องหลบๆมาหน่อย
ไปแล้วครับผมตอนนี้ก็เปิดทางเรียบร้อยแล้วนะครับซิ่งอย่างเดียวนะครับผม เฮ้โอ้โห สวยจริงๆเลยนะครับสำหรับเจ้าสมบูรณ์พัฒนาคันนี้นะฮะ น้าป๊อปแกน่าจะขายอยู่นะครับผมก็ลอง ทักไปถามดูได้ครับผม ไปลุยครับ ดูเครื่องครับผมโอ้โหระบบเครื่องครับจัดเต็มฮะ สมจริงมาก
ขออนุญาตเกี่ยวครับขออนุญาตเกี่ยวตรงส่วนที่มันเหลือเยอะๆนะทุกคนนะเพราะว่ามัน น่าเสียดายเกินนะ
เฮ้ยจะเสร็จแล้วเว้ยอีกรอบเดียว
ดูพี่ไม้เขาสวิงรถเกี่ยวข้าวเขาดีทุกคน
<laughs> รถแรงเนาะธรรมดาครับ
ผมไปละมันยากตรงคันแทนาของพี่แหละคันนาแหละพี่
กันนาสูงไปใช่ไหม
<laughs> ตรงเกี่ยว
เขากั้นไว้ไงเขากั้นไว้
ยาก มันเกี่ยวยากมากพี่
ดินมันไม่เสมอไงเขาเลยต้องกั้นไว้ครับกั้นน้ำเอาไว้กั้นน้ำเดี๋ยวพี่ข้ามไปเกี่ยวแปลงนู้นเลยแล้วกัน ข้ามได้หรือเปล่าวะตอนนี้ เอาละเดี๋ยวพี่ลองข้ามดูแล้วกันนะโอ้โหโอ้โหปากเกี่ยวติดนิดเดียวนิดเดียวโอ้โห พี่จะข้ามแปลงแล้วนะทีนี้
ปลาเกียร์มันติด ใช่ของพี่
ติดนิดนึง
โอ้ โหรถ แล้วพี่ไม้เขาสติกเกอร์เยอะจัดอะทุกคนสวยมากเลยอะ
เดี๋ยวพี่ต้อง ของพี่ต้องตะแคงลงแบบเนี้ยเกม
นะป๊อปครับ ถ้าส่งรถทีนี้นะป๊อปส่งมาทีละสองคันได้ไหมครับนะป๊อป
เออโถ
<laughs> อยากขับรถสวยๆบ้างครับ
เฮ้ยคันนี้ก็สวยนะ
<laughs> มันไม่มีสติ๊กเกอร์อะเสียดายมากเลยทุกคนวันนี้มันก็สวยแหละพี่แต่สติ๊กเกอร์ไม่ค่อยมันไม่มี
ของพี่มาแปลงนี้แล้วเกม <laughs> เริ่มแปลงใหม่แล้วครับผมโอ้โหของเรานี่งานไวเหมือนกันนะเนี่ย และเกมตามไม่ทันเลยอ่ะดูดิครับทุกคน
โอ้พี่รถผมติดคันเทนา ผมติดคันนาพี่
คือแบบเนี่ย
โอ้
พี่สามารถเกี่ยวพร้อมกัน2แปลงได้อ่ะเห็นไหม แป๊บเดียวพี่บอกแล้ว
ยังไง
เกมของพี่เสร็จแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาข้าวไปใส่หกล้อรอแล้วกันนะ
ผมใกล้เสร็จแล้วพี่
<laughs> ของเกมน่าจะเกี่ยวอีกประมาณรอบสองรอบก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ
ใช่พี่สองรอบผมก็เสร็จแล้ว
เอาละครับเดี๋ยวเรา เอารถเกี่ยวข้าวเนี่ยไปเทข้าวใส่รถหกล้อก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าครับเราเอาข้าวไปขายกันนะครับผม
อื้อหือมาครับเกียวเกียวเกียว
ทั้งหมดนี้4 ไร่เนาะ4 ไร่4 งาน
ครับผมสีไล่
โอ้โหดูน้อยเกมเขาแบบว่าจอดอันนี้ขวางรถผมอะครับทุกคนดู
ไม่พี่มันมีทางออกพี่มีซอยออกทางออกอยู่พี่ตรงนั้นน่ะ
<laughs>
พี่โตออกไปแล้วพี่เลี้ยวขวาดูพี่
โอ้โหดีคือแบบพี่ขี่ลุยป่ามาเลยนะเนี่ย แบบพี่ลงทุนมากเนี่ยเห็นไหม โคตรเอาอะ
มันมีทางไปอยู่พี่
แล้วเกมแกล้งผมครับทุกคน
ไม่ได้แกล้งโอ้โหพี่ไม้พูดไปเรื่อย
เอาละครับ เอาข้าวไปลงเอาชิบหายข้าวไปลงแล้ว
โอ้โห
สวยงาม นี่โอ้โห
แล้วผมเหมือนมันเหมือนไอ้ปลาเกียวมันติดกับไอ้คันนาพี่แล้วมันขับไม่ไปเลย
จะต้อง ทิ้งระยะเผื่ออะไรประมาณนี้
แป๊บนะพี่ รอผมก่อนนะทุกคนนะ
A few moments later. Nope.
เอาละครับเดี๋ยวเราเอารถเกี่ยวไปเก็บก่อนนะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิเอาขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับผมก็คือตอนนี้เราเทข้าวใส่เสร็จแล้วเต็มพอดีครับผมดูครับพูนรถเลยนะฮะ สุดยอดเลยอ่ะ เก็บดูดิเต็มรถพี่เลยอ่ะ
โอ้โหไม่ตะโอ้โหพี่ไม้มันรถออกไม่ใช่เหรอพี่รถพี่อะ
มันพูนเลยอ่ะ ก็เท่อะเดี๋ยวเราเอาเข้าไปขายกันคลิปหน้า
โอเคครับผมนี่เดี๋ยวถอยขึ้นเก็บรถครับเก็บรถ
ไปเก็บรถครับก็เดี๋ยวรอเจ้าของนามาจ่ายตังค์นะครับผม แน่นๆเลยครับผมขากลับนี้
อ๋อ
โอเค
โอเค ค่อยๆถอยครับทุกคนสักครู่นะ
เดี๋ยวเราถอยไปจอดด้านหน้าก่อนนะฮะ
รถผมมาแล้ว
โอ้โหน้อยเกมปาดหน้า
รถแรงพี่ไม่ได้ไม่มันไม่ใช่ปาดหน้ามันไม่ได้เรียกว่าปาดหน้าพี่รถแรงเกินไปต่างหาก
เฮ้ยชิบหายละ โอ้พี่ลืมเอาบันไดขึ้นพี่ก็ว่าอยู่ แม่
ผมขอถอยก่อนนะฮะ
เอาชิบหายแล้วเดี๋ยว <laughs> รถพี่เดี๋ยว ผิดอัน ห้ามชนรถผมนะครับโอ้โหดูครับโอ้โหเขาขับรถแบบว่า
นิดหน่อยพี่นิดหน่อย
โอ้โหตายแล้วขับไม่สมจริงเลยตายแล้ว
ไม่เดินหน้าหน่อยพี่ <laughs> ผมไปไม่ได้
โอ้โห อะไรครับเนี่ยไม่เซียนเลยอ่ะ ตายแล้วไม่เซียนเลยครับผม
นี่โอเคครับผมนี่ เสร็จละ
เอ้าลืมเก็บอันนี้ ลืมเก็บอุ้มแม่ว่าแล้วเดี๋ยวเกี่ยวสายไฟนะเนี่ย ว่าอยู่ลืมอะไรลืมเก็บอุ้มนะฮะ ไป
มันอันตรายนะพี่
เดี๋ยว เอาไปจอดก่อน โอ้ข้าวเต็มคันเลยนะฮะ อันนี้ก็คือลูกค้าเขาจ้างให้เราเอาไปขายให้นะครับผม แต่ค่าเที่ยวอีกต่างหากนะฮะ
เที่ยวนี่แยกกับรถเกี่ยวข้าวใช่ไหมพี่ปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะพี่เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้ากดแชร์กดติดตามวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับ